If I were a boy, I roll out the bed in the morning and throw on what I wanted and go. Drink beer with the guys and chase off the girls. I kick it with who I wanted and I never get confronted for it. 'Cause they stick up for me. If I were a boy, I think I could understand how it feels to love a girl. I swear I'd be a better man. I listen to her, 'cause I know how it hurts when you lose the one you wanted, 'cause it's taking you for granted, and everything you had got destroyed. If I were a boy, I would turn off my phone. Tell everyone it's broken, so they think that I was sleeping alone. I put myself first and make the rules as I go.
'Cause I know that she be faithful, waiting for me to come home, to come home. If I were a boy, I think I could understand how it feels to love a girl. I swear I'd be a better man. I listen to her, 'cause I know how it hurts when you lose the one you wanted, 'cause he's taking you for granted, and everything you had got destroyed. It's a little too late for you to come back. Say it's just a mistake, think I forgive you like that. If you thought I would wait for you, you thought wrong. But you're just a boy. You don't understand. Yeah, you don't understand how it feels to love a girl. Someday you wish you were a better man. You don't listen to her. You don't care how it hurts until you lose the one you wanted, 'cause you're taking you for granted, and everything you had got destroyed. ไม่มีผู้หญิงคนไหน สมควรที่จะเป็นผู้ถูกกระทำค่ะ Girl, stay strong.
Strong strong
Strong
strong
strong
strong เข้าไป
strong
strong
strong strong
พี่แมวโอเค
ขอเสียงปรบมือให้กับคณะนิติศาสตร์ค่ะ
ข้างหน้าเลยค่ะ
มาเลย ยังไงล่ะ
strong
ฉันชอบตอนจบชีมาก
มาก
ชีสวยแบบอินเตอร์นะน้องดาว
ใช่ใช่
Girl stay strong อ่ะ
อ่ะโห
ให้เราแนะนำ
แนะนำตัวแนะนำตัวแนะนำตัว
เยอะ แนะนำตัวก่อนเนาะ
เออ
ก็ชื่อนัทนะครับ จากคณะนิติศาสตร์ครับ
Hello everyone. I'm Sakina. I'm the freshman from the Faculty of Law. สวัสดีค่ะ ชื่อเบนนะคะ จากนิติศาสตร์ค่ะ
อ่า
คนไทย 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 ตอนแรกนึกว่าฝรั่ง
คนไทย นี่บอกเลยบอกว่า ถ้านี่ได้น้องนัดนิติเป็นแฟนนะ เอาบ้าน เอารถ เอามือถือ เอาพ่อ เอาแม่พี่ไปเลยลูก
ให้หมด
เอา ให้หมด
เทหน้าตักเลย
อ่ะให้พูดถึงการแสดงเมื่อสักครู่นี้นะคะว่ามันเกี่ยวกับ
อ่ะ
thereality ยังไงค่ะ
จากการแสดงที่ได้รับชมไปเมื่อสักครู่นะคะ จะเห็นได้ว่าผู้หญิงทุกคนถูกกระทำค่ะ แต่ในชีวิตจริงแล้ว ไม่มีผู้หญิงคนไหนสมควรที่จะเป็นผู้ถูกกระทำนะคะ เพราะชีวิตจริงเราทุกคนเท่าเทียมกันค่ะRemember, every girl wanna be treated like a princess. Thank you.
แปลว่าอะไร แปลว่าอะไรคุณ
แปลว่า
แปลว่า
ทุกคนรู้ไหม มารีสะดุ้งเป็นเจ้าหญิง
<laughs> ไม่ใช่เขาบอกทุกหญิงอยากทุกคนผู้หญิงทุกคนอยากเป็นเจ้าหญิง
ไม่ใช่แล้วเหรอ อ่ะ ใช่นะคะทุกเพศนั่นแหละให้ความสำคัญเท่ากัน โอเค
ใช่
ถึงเวลาที่จะมอบดอกไม้แล้วนะคะ
ใช่แล้วนะคะมีดอกไม้หรือเปล่า
ไหนดอกไม้อยู่ไหนดอกไม
ด้อกไม้ popular vote นะคะ ดาวครับ ดาวค่ะ
มีไหมคะดอกไม้ดอกละ10 บาทเอง
ผู้ชายค่ะ น้องนัทรับเลยค่ะ นะคะดอกกุหลาบที่ให้นี้คือ popular vote นั่นเอง 1 ดอกเท่ากับ 1 คะแนนนะคะ 1 ดอกเท่ากับ 10 บาท ซื้อได้ที่บูธ
ใช่แล้ว เธอดูสิ
ใช่แล้ว
เห็นไหมฉันบอกแล้วฉันเป็น FC น้องเขาจริงๆ
จริงๆนะคะ
สูงมากคือหุ่นดีมากคือแบบ โอ้ยใกล้ไป
ใกล้ไป
อุ้ย อ่ะแซวเล่น โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้น้องทั้งสองคนนะคะไปพักเก็บตัวด้านหลังเวทีก่อนนะคะอ่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
น่ารัก น้องดาวน่ารัก
น่ารักอ่ะ อยากได้อ่ะ
เดี๋ยวสิ อ่ะ มาเดินทางมาจนถึงคณะสุดท้ายแล้ว